อันนี้ก็เป็นกระเทียมที่ เราถอนมาเมื่อวานเนาะพอดีคำนะคะแม่จ๋าก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อนะคะ มื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็เลยจะมาตัดเนาะ ก็คิดว่าได้กระปุกหน่อยนึงอยู่เดี๋ยวแม่จ๋าจะทดลองดองนะคะแม่จ๋าก็บ่เคยดองดอกนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะตัดออกก่อนแล้วก็ค่อยจังเอาไปอัน เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะนี่ อืมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นี่ แล้วก็ ตัดออกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหาแนวมาใส่กัน มื้อนี้แม่จ๋าว่าจะเข้าสวนอีกก็บ่ได้เข้านะคะเพราะว่า ฝนตก ท่าทางจะค่อนข้างแก่อยู่นะคะนี่หรือว่าจั่งใดหรือว่าเขาแห้งๆ นี่ เมื่อวานแม่จ๋ากะใส่ดินใส่ปุ๋ยผักนะคะแล้วก็ เคลียร์ดอกไม้เคลียร์หยังต่างๆนะคะ แล้วก็ว่าจะปลูก ต่อให้แล้วนะคะก็บ่แล้วเพราะว่าฝนตกนะคะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ ก็คงจะบ่ได้เข้าสวนอีกเพราะว่า ฝนตกทั้งวันนะคะวันนี้นะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะตกอีกหลายมื้อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อวานกะมื้อไหนที่มีแดดเนาะแม่จ๋าก็อยู่ในสวนอยู่ในสวนทั้งวันนะคะอยู่ข้างนอกทั้งวันเนาะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็จะบ่ได้อยู่บ้านนะคะมื้ออื่นเช้าเราจะไปอ่าประเทศฮังการีกันแต่เช้านะคะมื้ออื่นเช้าเนาะ เพราะฉะนั้นแม่จ๋าก็เลยแบบ ฟ้าวมาจัดการกับกระเทียมที่เก็บมานะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะทดลองดองเบิ่งนะคะ ถ้าได้ผลดีเดี๋ยวก็ปีหน้านะคะแม่จ๋าจะ หามาปลูกอีกจักแปลงนะคะปลูกดีๆแล้วก็ เอาไว้ถ้าดองกินนะคะถ้าเกิดว่าดองสำเร็จเนาะเออนั่นล่ะ เพราะว่าอยู่นี่กระเทียมเขาก็ค่อนข้างจะ หาซื้อยากนะคะในส่วนของกระเทียมดองแบบไทยเฮาเนาะ ถามว่ามีขายบ่ก็มีนะคะแต่ว่าก็แพงนะคะ เออ อันไหนเฮาพอทดลองเฮ็ดกินเองได้เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ก็บ่เคยเฮ็ดมาดอกแต่ว่าก็ ไม่น่าจะยากนะคะถ้าเราลองทำหัดทำดูอะไรเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละแม่จ๋าคิดว่านะคะ ไปฮังการีก็คิดว่าจะไปค้างสักหนึ่งคืนเนาะ ที่จริงคิดว่าจะยาวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่ายาวไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้จองห้องพักนะคะ ไม่ได้จองห้องพักไว้ล่วงหน้า ที่นี่ก็เลยแบบห้องพักก็คือค่อนข้างจะหายากนะคะ เพราะว่าเขาตรงกับเทศกาลที่เขาจะมีงานดนตรีนะคะ เทศกาลดนตรีที่เมืองเวียนนาเนาะ นั่นล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าจั่งไหนนะคะ เดี๋ยวเบิ่งกันอีกเทื่อนึง ถ้าเกิดว่ามีห้องพักเขาก็จะอยู่ยาวเนาะ ถ้าว่าบ่มี ถ้าเกิดว่าบ่มีห้องพักก็จะอยู่สักคืนเดียวนะคะก็กลับนะคะ อีกอย่างก็เดี๋ยวเบิ่งอาการน้องอเล็กนำ เพราะว่าวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เมื่อคืนก็ตัวร้อนหมดคืนเนาะ แล้วมื้อนี้ก็ให้กินยา แล้วก็บ่ได้ไปโรงเรียนอีกนะคะ มื้อนี้เพิ่นก็หยุดอีกมื้อนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเฮ็ดนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บกระเป๋านะคะ แพ็คไว้เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็ต้องได้เดินทางแต่เช้าเนาะ ไปค่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขามีงานอยู่แถวเวียนนานะคะ แถวฮังการีพอดีเนาะ คิดว่ารถน่าจะเยอะ รถน่าจะติดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไปแต่เช้านะคะ ถ้ารถติดก็จะได้แบบไปเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าวนะคะแม่จ๋าไปเฮ็ดหยังฮังการีนะคะ ก็คือแบบ แม่จ๋าไปทำฟันเนาะ หลังจากที่แม่จ๋าไปฝังรากเทียมมาเนาะ ที่แม่จ๋าเคยเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเนาะ ฝังรากเทียมมา แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปสามเดือนนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แม่จ๋ากะกลับไปอ่าใส่ใส่ไปเช็คนะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ฟันนะคะ แต่ที่นี่หมอก็นัดอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ เออ ซึ่งก็เป็นมื้ออื่นตอนเช้าเนาะ แม่จ๋าต้องไปใส่ฟันนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ก็เลยต้องไปนะคะ จริงๆอยากไปพักหลายๆมื้อไปนู่นไปนี่นำ แต่ว่าก็แบบหาที่พักบ่ได้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราก็เลยต้องกลับขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะมาลองเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่เนาะ เขาก็ล้างมาแล้ว ทีนี้เขาก็จะมาลอกนะคะ หมายถึงว่าอันเปลือกที่เขาแก่ๆอหย่างประมาณเนี้ย เขาก็ต้องล้าง นี่เขาก็ต้องลอกออกนะคะ ให้ขาวๆเนาะ อันไหนแก่ๆนะคะ ลอกออก ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็เราจะเอาไปล้างอีกรอบนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะ เราออกแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จังเอาไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะผึ่งให้เขาแห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดน้ำไว้สำหรับดองกระเทียมนะคะ เฮ็ดกระเทียมดองเนาะ อันนี้เป็นกระเทียมที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ซับน้ำซับหยังให้เขาแห้งนะคะ หรือจะผึ่งลมผึ่งแดดหยังไว้ก็แล้วแต่ให้เขาแห้งเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ภาชนะเนาะ นี่นะคะ ใส่ภาชนะ เรียงลงไปเลยนะคะ กระปุกเดียว กระปุกเดียวพอบ่ แม่จ๋าอยากเฮ็ดกระปุกเดียวไปเลยนะคะ ได้บ่ บ่ได้ บ่ได้ก็ต้องใส่เป็นสองกระปุกนะคะ ภาชนะที่เราสิใช้นะคะ ก็คือต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ ไปนึ่งเฮ็ดให้ร้อนนะคะ ฆ่าเชื้อฆ่าหยังให้เรียบร้อยเนาะ ให้เขาสะอาดหยังประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำที่เราต้มไว้นะคะ เดี๋ยวเอามาผสมใส่นะคะ เดี๋ยวมาปรุงในส่วนที่เขาจะเฮ็ดน้ำสำหรับใส่ดองนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่าเนาะกะกะเอานะคะเพราะให้ถ่วมกระเทียมของเฮาเนาะแล้วก็เขาจะมีน้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งเขาบ่มีน้ำตาลทรายแดงเขาก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวแทนนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งแม่จ๋าจะใส่น้ำผึ้งเพราะว่าน้ำตาลทรายขาวเขาจะเป็นสีขาวเนาะแม่จ๋าบ่มีนะคะ เพราะฉะนั้นแม่จ๋าอยากให้ อ่าน้ำดองกระเทียมดองของเขาเนี่ยมีสีจักหน่อยแม่จ๋าก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ ผสมลงไปเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ ต่างๆนี่เราสามารถปรุงแล้วก็ชิมรสได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ สัดส่วนอันนี้คือแม่จ๋าก็ลองกาเอานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แม่จ๋าจะกะกะเอานะคะ แล้วก็เกลือ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้ม น้ำส้มสายชู นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะแม่จ๋าจะใส่ลงไปเลยเนาะ เพราะว่า จะได้กะถึกนะคะ ชิมรสถึกตามอ่า ตามความหวานที่เราชอบนะคะ ซึ่งเขาอยากกินแบบกระเทียมดองของเขาให้เขาเป็นรสชาติแบบไหนเขาก็ปรุงเอาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมหลักๆที่เขาต้องใส่เนาะ แต่ว่าผู้ใดจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ลองลองกะเอาเนาะ แม่จ๋าก็บ่ฮู้นะคะ อันนี้แม่จ๋าก็จะลองลองกะเอาคือกันนะคะ อันนี้สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะลองดูนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟกันค่ะ นี่นะคะเขาจะต้มให้แต่แค่อ่าทุกสิ่งทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เขาก็จะปิดไฟเลยเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเขาสามารถชิมรสได้เลยนะคะ ว่าเขามักเปรี้ยวมักเค็มมักรสชาติประมาณไหนหวานประมาณไหนเนาะเขาสามารถปรุงได้รสชาติตามที่เขาต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพักไว้ให้เขาเย็นๆอุ่นๆจักหน่อยเดี๋ยวเขาจังจะเอาไปใส่ในกระเทียมของเขาที่เตรียมใส่กระปุกไว้นะคะ น้ำที่เขาต้มไว้สำหรับดองตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะเขาก็จะเทใส่กระปุกเนาะ นี่นะคะ
น้ำที่แม่จ๋าต้มแล้วก็เอามาดองคือแบบได้กระปุกเดียวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปต้มนะคะ แล้วก็เอามาใส่ใหม่เนาะ ซึ่งแม่จ๋าจะเฮ็ดเป็นสองกระปุกเนาะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะต้มคือกันนะคะ
นี่นะคะ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กะแบบ นี่แล้วก็ปิดฝาไว้สนิทนะคะ แล้วก็เราก็จะตั้งไว้ในห้องครัวห้องหยังปกตินี่แหละนะคะบ่ต้องแช่ตู้เย็นเนาะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวประมาณสักเดือนนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเบิ่งกันนะคะ ว่ากระเทียมดองของแม่จ๋าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ มาลุ้นค่ะ การเฮ็ดกระเทียมดองครั้งแรกของแม่จ๋าเนาะ